ນີ້ກໍເປັນອ້າຍຂອງບ່າວຜູ້ໄທພີ່ນ້ອງ. ນີ້ ຍ່າງເວີນໄປເວີນມາ ໃຊ້ກະເປົາໜັກເດ້ນັ້ນ ຝັ່ງພຸ້ນ. <laughs> ມາກັບໃຜນໍນີ້? ສະບາຍດີ. ເອົ້າ ຢຸດງານບໍ່ມື້ນີ້? ຢຸດງານເຫາະ? ອໍ ນີ້ທຸກຄົນ ໜ້າຕາຄືກັນບໍ່ຄັບນີ້? ຫຍັບມານີ້ເລີຍ ຖ່າຍໃຫ້ FC ເບິ່ງແດ່ຄັບ. ໂອ້ຍ ອັນນີ້ໄດ້ຫຍັງມາຝາກນີ້?
ຂອງຝາກລູກສາວຈ້າ.
ຝາກລູກສາວວ່າຊັ້ນ. ບ່າວປີເຕີກໍຊິໄດ້ກັບບ້ານແລ້ວເນາະ. ອໍ ໂອເຄ ນີ້ ບິກຊີທຸກຄົນ. เถ้าแก่ไหม เถ้าแก่ว่าไงครับ เถ้าแก่
Into the system, such as throwable objects, weapons, grenades, durians, and all kinds of pets. We apologize for any inconvenience.
กราบสำบายดี สวัสดีครับ ບ່າວปีเตอร์อยู่ที่สถานีรถไฟฟ้า BTS นะครับ สถานีสำโรงทุกคน ตอนนี้ບ່າວปีเตอร์ก็มาเที่ยว แล้วก็มากับน้องสายนะครับผม รถไฟกำลังมานะครับ ตอนนี้นะครับ ตอนนี้ບ່າວปีเตอร์ก็ยังตื่นเต้นนะครับนะ ບ່າວปีเตอร์ก็มาครั้งที่ 2 นะครับ ไกลมากนะครับ ขบวนยาวมากเลยทุกคน อยู่บนสถานีนะครับ เดี๋ยวถ่ายเก็บภาพบรรยากาศอยู่ด้านบนให้พี่น้องได้รับชมเด้อครับผม ครับผม ก็มากับน้องสาย ບ່າວຜູ້ໄທ. ສະບາຍດີຈ້າ. ສະບາຍດີ.
ອີຫຍັງນີ້ ມາຖ່າຍກັນ
ມາກັບໃຜນໍມື້ນີ້? ໂອ້ ຄົນຫຼໍ່ຕົວນີ້. ສະບາຍດີ ບ່າວຜູ້ໄທຄົນຫຼໍ່ຈ້າ.
ສະບາຍດີຄັບ.
ເຄີຍທັກທາຍພີ່ໆແດ່ FC ແດ່ ຄືບໍ່ໄດ້ອອກກ້ອງເນາະ.
ນາຍປີເຕີ.
ແລ້ວ
ສະບາຍດີ FC ບ່າວຜູ້ໄທ.
<laughs> ແລ້ວເຄີຍມາຈັກເທື່ອຍັງນີ້?
ຍັງເລີຍ ຍັງບໍ່ເຄີຍມາ.
ບໍ່ ມາຄັ້ງແລກບໍ່?
ຄັ້ງແລກ.
ສະຖານີລົດໄຟ ອັນຫົວ ອະໄລ ຫົວລຳໂພງນີ້ແຫຼະ ສຳໂຮງເນາະ.
ສຳໂຮງ.
ອໍ ອັນນີ້ມາໄກ ໄກມາກເລີຍເນາະ.
ອັນນີ້ໄກ
ນະ. ອັນນີ້ເຮົາມາຫາຜູ້ໃດຫື? ຫຼືມາທ່ຽວ ຫຼືມາຈັ່ງໃດນີ້?
ພີ່ຊາຍ.
ໄປຫາອ້າຍ ໄປຫາພີ່ຊາຍເນາະ ຢູ່ທຳງານຢູ່ນີ້ນະຄັບ ຢູ່ຫົວ ຢູ່ ອຸ້ຍ ປີເຕີກໍເວົ້າຜິດເວົ້າຖືກພີ່ນ້ອງເອີຍ ຂໍອະໄພດ້ວຍນະຄັບຜົມ. ຢູ່ສຳໂຮງຄັບຜົມ ຢູ່ນະຄັບ. ໄປ ເຮົາກໍເດີນໄປແລ້ວກໍຊົມບັນຍາກາດບົນສະກາຍວອກເນາະ. ອັນນີ້ເຮົາຊິລົງໄປຂ້າງລ່າງທຸກຄົນ ເຫັນບໍ່? ລົດໄຟພີ່ນ້ອງ ຄົນເຍອະພີ່ນ້ອງເອີຍ.
อันนี้บ่าวปีเตอร์ก็มาครั้งที่ 2 ก็ยังตื่นเต้นเลยทุกคน อันนี้เกือบบ่ทันพี่น้อง วิ่งไม่ทันแล้ว ไปแล้ว นี่เห็นไหม <laughs> ตอนอยู่ไม่ไปเนาะ โอ้ นี่เห็นไหมทุกคน รถไฟฟ้าเมืองไทยวิ่งสะดวกสบายมาก เร็วมากทุกคน บ่าวปีเตอร์มาจากสยามเนาะ บ่าวผู้ไท เฮามาจากสยามนี่ประมาณใช้เวลา โอ้ 20 นาทีเนาะ
ผู้โดยสาร
ประมาณ 20 นาทีทุกคน มาฮอด
ขอความร่วมมือทุกท่านใช้บัตร
ประมาณ 15 นาทีเนาะ
และให้ความร่วมมือ
ประมาณถึงนี้ประมาณ 15 นาทีถึงสำโรงทุกคน โอเคครับ ไปรับชมอยู่ข้างล่างเลย ตอนนี้กำลังลงไปชั้นล่างนะครับผม แล้วก็จะไปบิ๊กซีสำโรงเองนะครับ ไปเที่ยวบิ๊กซีนะครับ ไปรับน้องชายเนาะ ว่าจะมาถึงหรือยังครับ ไปทุกคนรับชมเลยครับผม สถานีใหญ่มากทุกคน ว้าว
กลับไปที่ชั้นไหน
ฮะ
ขากลับไป
ชั้นบนเหมือนเดิม
ชั้นเดิมเหรอ
ขากลับไปทางโน้น
ชั้นเดิมใช่ไหม
ครับ ชั้นเดิม ถ้าเราจะไปปากน้ำก็ฝั่งนี้เหมือนเดิม อันนี้ตู้สแกนนะครับ ขาออกขาเข้าทุกคน ไป อันนี้บ่รู้ว่าถนนอีหยังเนาะ น่าจะเป็นถนนสำโรงเนาะ
ใช่
บ่าวปีเตอร์ก็มาครั้งที่ 2 ก็บ่รู้คือกันครับผม ก็ยังตื่นเต้นอยู่ทุกคน น่าจะเป็นถนนสำโรงนะพี่น้องเนาะ
ฝั่งนี้ดิ
ฝั่งนี้น่าจะไปอันบิ๊กซีเนาะ สำโรงทุกคน ไป ว้าว ซื้อตั๋วทุกคน ขายตั๋วบัตรรถไฟนะครับ สแกนออกสแกนเข้า ขออนุญาตสถานที่นี้ด้วยนะครับผม ถ้าเสียงดังก็ขออภัยนำเด้อพี่น้องครับ บ่าวปีเตอร์ก็มาอัปเดตถนนและถนนเมืองไทย แล้วก็สถานีรถไฟฟ้า BTS สำโรงทุกคน ว้าว แต่บ่าวปีเตอร์ก็บ่รู้เนาะว่าจะไปเส้นไหนเส้นไหนเนาะ อันนี้น่าจะไปสยามเปล่าเนาะ ตรงไปเนาะ น่าจะไปสยามนะทุกคน เส้นนี้นะ มาจากปากน้ำนะ สุขุมวิทนะ เส้นนี้นะครู ถ้าบ่าวปีเตอร์พูดผิดประการใดขออภัยนำเด้อครับผม ไปพาชมเลยทุกคน อันนี้บ่าวปีเตอร์ก็สิเดินตามบนสกายวอล์กนะครับ เพื่อจะไปบิ๊กซีสำโรงนั่นเองทุกคน นัดเจอน้องชายนะครับผม นัดเจอน้องชายครับผม ว่าจะเจอกันไหมทุกคน มื้อนี้ก็พาน้องชายมานะ มาเที่ยวนะครับ ครั้งแรก พาน้องชายมาเที่ยวครั้งแรกนะครับ โอ้ พี่น้อง บนสกายวอล์กสวยงามจริงๆ ทุกคน ว้าว สวยงามสะอาดมาก แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็เดินทางไปไหนมาไหนก็ปลอดภัยนะครับ สถานที่แห่งนี้นะครับผม เพราะว่ามันจะมีกล้องวงจรปิดนะครับผมนะ มีวงจรปิดด้วยทุกคน มานี่ตื่นเต้นมากใช่ไหม อ๋อ เคยมาครั้งแรกเนาะ อ๋อ อันนี้ก็เสียงดังเลยเนาะ มากับน้องบ่าวผู้ไทยทุกคนเอ้ย เดี๋ยวไปเจอพี่ชายน้องบ่าวผู้ไทย พี่น้องหน้าตาเหมือนกันไหมเนาะทุกคน เดี๋ยวโอเคครับ ไปเจออยู่พุ้นเลยครับผม ว่าจะมาหรือยังนะ เห็นบ่ บนสกายวอล์กทุกคน พากันย่างนะครับ อันนี้เป็นตลาดสำโรงทุกคน ใหญ่มาก มีแต่ผลไม้เครื่องเยอะมากทุกคน บ่าวปีเตอร์ก็ยังบ่เคยลงไปเบิ่งเนาะ เดี๋ยวสิลงไปเบิ่งให้พี่น้องได้รับชมเนาะ คลิปต่อไปครับ นี่เห็นบ่ บิ๊กซี เห็นบ่ทุกคน อันนี้บิ๊กซีสำโรงนะครับ ถ่ายบรรยากาศเบิ่ง ว้าว <laughs> เห็นบ่ทุกคน อันนี้บ่าวปีเตอร์ก็บ่ฮู้ว่าเอิ้นอีหยังเนาะ นี่เห็นบ่ ยกนิ้วเลยทุกคน ว้าว นี่มีน้องๆ มาทำบุญกันนะครับผมนะ บ่าวปีเตอร์ก็มาฮอดหน้าบิ๊กซีพี่น้อง ได้เจอน้องชายแล้ว มื้อนี้ก็บ่าวปีเตอร์ก็ถ่ายมาจากสถานีรถไฟฟ้า BTS เนาะ นี่เจอน้องชายแล้วพี่น้อง นี่เจอพี่น้อง สองพี่น้องกัน มา
ลงสถานีน่าจะไปหาออก
ฮะ
ลงสถานีก็นะ
เอ้า ก็ลงจากนี่แหละ
ลง บ่ ลงตรงเลยไปนี่อีก
อ๋อ เลยไปอีกเหรอ ง่วงแต่ <laughs> แต่แก่พี่น้อง อ่ะ รับให้ของหัวหน้า รับให้แน่แหละ นี่ เดี๋ยว มันมีอีหยังแน่อยู่ในหั้นนะ อ๋อ นี่พี่น้อง กะมาฮอดจอดถึงอยู่ที่บิ๊กซีสำโรงทุกคน กะมาฮอดน้องชายน้องสาวเนาะ นี่ กระเป๋าหนักบ่ <laughs> นี่ถ่ายบรรยากาศอยู่ตรงข้ามสถานีรถไฟฟ้าเนาะ อันนี้ตลาดสำโรงทุกคน กำลังสิไป ไปบ่
มีงานปากน้ำคือบ่ไป
ไปบ่ ไป นั่งรถไฟไปนี่
บ่ บ่
นี่โอเคทุกคน บ่าวปีเตอร์ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนเด้อ มาฮอดสถานีนี่ สถานีรถไฟฟ้าอันเนาะ แล้วก็บิ๊กซีสำโรงทุกคน